สวัสดีครับ มงคลคงบันครับ ชื่อเล่นชื่อเหนียวกวนนะครับรหัสนักศึกษา สี่ศูนย์สองศูนย์สองศูนย์ คณะวิทยาศาสตร์ครับผม วิชาเอกเคมี และได้จบมาทำงานเป็นนักเคมีตัวจริงครับ ช่วงการอยู่มหาลัยเนี่ยชอบใช้ชีวิตแฝงตัวอยู่ที่ตึกกิจกรรมหนึ่งเลยนะครับ ห้องสมุด แอร์เย็นๆ นอนพักก่อน บวกกับว่าแอบอ่านหนังสือนิดนึง ต้องใช้คำว่าแอบอ่านหนังสือมากกว่าเนาะ รวมไปถึงใต้ตึกเคมีครับ หรือว่าใต้ตึกฟัก ได้ติว มีเพื่อนติวให้ เพราะว่าตัวเองชอบทำกิจกรรม ออกคงออกค่ายต่างๆ กลายเป็นว่าเวลาเรียนอาจจะน้อยกว่าคนอื่น เพราะนั้นชีวิตเลยฝังตัวอยู่ที่ใต้ตึก อันนี้คือช่วงที่มีในรั้วมหาลัย รั้วมอ พี เอส ยู ครับ เริ่มต้นการเป็นกวนนิโต้ได้เนี่ย ต้องบอกว่าค้นหาศักยภาพของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเมื่อตอนช่วงตัวเองเนี่ยยี่สิบเก้า สามสิบ แต่ก็มาเจออีกครั้งหนึ่งแล้วลงมือทำเนี่ยก็ใช้เวลามาถึงจะอายุ สามสิบห้า ครับ ด้วยการที่ว่าเราเรายังมีความฝันอีกอย่างหนึ่งว่าเราอยากเป็นผู้ประกอบการ เพราะฉะนั้นการจะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยจำเป็นจะต้องมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองเป็นของบริษัทของตัวเอง เลยกลายว่านั้นเมื่อเราต้อง set zero ต้องเริ่มต้นใหม่เนี่ยเริ่มจากสิ่งที่เรารักเราชอบจากงานอดิเรกจะดีกว่าไหม Born to be ของเราเนี่ยมีความเป็น artist หรือว่าความเป็นศิลปินอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเลยเลือกความเป็น artist เนี่ยขึ้นมา แล้วบวกกับว่าอยู่ในจังหวัดตรังด้วย กลายว่าตรังยุทธจักรความอร่อย เฮ้ยศิลปะบนจานอาหารนี่แหละ คือ key ของเราที่จะเอามาใช้ความเป็นนักเคมี พอมาลงสูตรการทำขนมการทำอาหารเนี่ยมันคือสารตั้งต้นเป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับการที่ว่าเราเข้าครัวแล้วเราสร้างสูตรขนมขึ้นมาสักตัวหนึ่งกลายว่าเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้า สิงหาคมเลยได้เปิดบิลแรกเครปเค้กกับการทำขนมเองที่บ้านฝึกทำสร้างสูตรเองนะครับแล้วส่งขายกับร้านกาแฟในตัวเมือง บิลแรกยังจำได้อยู่เลยครับว่า สองร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองครับกับความเป็นกวนนิโต้เครปเค้กเครปโรลฝอยทองนี่แหละครับที่ทำให้เกิดขึ้นมาได้ แล้วก็ผ่านช่วงเวลามาเกือบหนึ่งปีกลายเป็นว่าเฮ้ยเราก็อยากมีchannel ช่องทางขายเป็นของตัวเอง ก็อยากจะเปิดในเมืองครับ วงเวียนหอนาฬิกาเลย แต่คำนวณยังไงเนี่ยต้นทุนสูงแน่นอน กลายว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ กลายว่าเอาวะเมื่อไม่ได้ทำเลที่ดีที่สุดกลับมาที่บ้านของตัวเองนะครับ ครัวตัวเองเลยครับ ซึ่งอยู่กลางทุ่งกลางนาเลย กลายว่าเอาว่าแขวนป้าย แล้วก็ใช้ social marketing นี่แหละครับ เป็นตัวบอกกล่าวเล่าเรื่องราวของตัวเองเนี่ยกลายว่าเอ้ย social marketing นี่แหละคือหน้าร้านของเราไม่ใช่หน้าถนน หรือว่าหน้าหน้าร้านที่จับต้องได้ หนึ่ง ปีแรกผ่านไป กลายว่าเพื่อนฝูงเขาค่อยเข้ามาหาเราที่บ้านกลางทุ่งกลางนาที่กวนนิโต้ณวันนี้เองครับ แล้วอยู่มาจนถึงว่าจะขยายสาขา มาเจอกับโควิดพอดีครับ มีนา หกสาม เราไปต่อไม่ได้จริงๆ เราจะมีสินค้าอะไรล่ะ ที่จะบอกต่อ ที่จะเลี้ยงดูทั้งตัวเองแล้วก็พนักงานต่อไปได้เนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าค้นหาศักยภาพของเมืองครับ จากตอนแรกที่บอกว่าค้นหาศักยภาพตัวเองเลยเกิดเป็นกวนนิโต้ เลยมาเจอว่าตรังมีสินค้า สินค้าเด่น สินค้าดี รวมถึงงานคราฟต์เลยรวมผู้คนความเป็นคราฟต์ขึ้นมาได้ ยี่สิบ กลุ่ม เกิดเป็นตรังยังคราฟต์ในช่วงกลางของโควิดครับผม เลยกลายเป็นว่ามีสินค้าไม่ว่าจักสาน งานมัดย้อม งานผ้าทอ ผ้าทอนาหมื่นสี เลยเกิดขึ้นในช่วงกลางโควิด เลยจับประเด็นได้ว่าความเป็นหนึ่งอะตอมของกวนนิโต้เนี่ยไม่สามารถเติบโตแล้วก็อยู่อย่างเสถียรได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงหรือว่ามีพันธะมีบอนด์กับบุคคลอื่น เมื่อตัวเองต้องถูกเล่าเรื่องราวบอกว่าทำธุรกิจได้ยังไง ก็เลยเลือกที่จะใช้ภาษาของตัวเอง ใช้ความเข้าใจของตัวเองที่เป็นนักเคมีมาเนี่ยว่า เฮ้ย กวนนิโต้เหมือนหนึ่งอะตอม ที่ตัวเองคือนิวเคลียสต้องแข็งแรงมั่นคงด้วย vision mission value ให้ได้ แล้วมีน้องพนักงานเนี่ยเป็นอิเล็กตรอนที่ให้พลังงานกับอะตอมกวนนิโต้นี้อยู่ เมื่อเข้าใจ concept ความเป็นอิเล็กตรอนว่าเราต้องมีความต่างกับอะตอมอื่นๆ เลยมาผูกร้อยรวมกันเป็นโมเลกุล ยกตัวอย่างเหมือนน้ำอย่างเนี้ยมันต้องมีไฮโดรเจนกับออกซิเจนเนาะ เอช ทู โอ มันเลยกลายเป็นน้ำได้ เพราะนั้นเนี่ยความเป็นกวนนิโต้เลยใช้ concept ของความเป็นนักเคมีนี่แหละ ก็คือพันธะโคเวเลนต์เลยเกิดเป็นร้านอาหารกวนนิโต้ได้อีกร้านหนึ่งด้วยนะครับ แค่ไอเดียว่าเอ้ย เรารวมผู้คนที่ถนัดด้านอาหารมาอยู่ด้วยกัน เลยเกิดเป็นโคเวเลนต์ฟู้ดคาเฟ่และหลังจากนั้นก็มีตรังซิกเนเจอร์ที่ว่าด้วยของดีของเด่นของจังหวัดตรัง มาผูกร้อย แล้วก็ช่วยสร้างตลาดให้กับสินค้าชุมชนตรัง รวมไปถึงด้านภาคการท่องเที่ยว เมื่อลงไปหาสินค้ากับชาวบ้านกับชุมชนกลายว่ารอยยิ้มวิถีของเขาเนี่ยมันมีเสน่ห์ครับ เราสามารถจะบอกเล่าเรื่องราวของชาวบ้านเนี่ยส่งต่อให้กับโลกได้รับรู้ได้ เลยเกิดเป็นตรังยังคิดว่าด้วยเรื่องการท่องเที่ยวเที่ยวตรังแบบยั่งยืนอย่างไรอย่างเงี้ยครับ โดยใช้น้องพยูนของจังหวัดตรังเป็นมาสคอตตัวสื่อสารเล่าเรื่องออกไปครับผม อันนี้แหละคือคุณค่าที่รู้สึกว่าความเป็นกวนนิโต้ ความเป็นนักเคมีหนึ่งคนที่จบมอมา แล้วแค่ get กับเขาปั๊บเนี่ยว่าอะตอมที่เล็กๆนี่แหละ มันกลับมีคุณค่าเมื่อเราผูกร้อยรวมกันเป็นโมเลกุล และจนกลายมาเป็น complex เพราะนั้นเป้าหมายต่อไปของความเป็นกวนนิโต้ที่จะมี Impact ก็คือการที่เราเรียงร้อยโมเลกุลเนี่ยครับหลายๆโมเลกุลไม่ว่าโมเลกุล craft โมเลกุลตรังซิกเนเจอร์โมเลกุลตรังคิสว่าด้วยการท่องเที่ยวเนี่ยมาเป็นหนึ่งเดียวกันเป็น complex เป็น mixed use ให้ได้ อันนี้แหละคือเป้าหมายที่จะไปต่อแล้วก็การมี value ให้กับสังคมชุมชนและก็จังหวัดประเทศครับ สิ่งที่มหาลัยสงขลานครินทร์ให้ผมมาเนี่ย บอกได้คำเดียวเลยว่านี่แหละคือตัวตนว่าด้วยของอะตอม ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ที่นั่นไอเดียเนี้ยคงไม่เกิด จุดเนี้ยคือจุดที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็น พี เอส ยู สร้างให้เรารู้สึกว่าเราต้องมีการเชื่อมโยงกับชุมชนกับสังคมและประเทศให้ไปด้วยกันกับเราครับ และมาเจอกันได้นะครับกับกวนนิโต้ทุกวันที่จังหวัดตรัง ขอบคุณครับ